สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เดิมๆเป็นโปรเจคเตอร์โรงงานนะครับ แต่ว่าไม่สว่างนะครับ ลูกค้าขับมาไกลนะครับ จากศรีสะเกษเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ลูกค้าติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นชุด BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง Black Edition Blue Lens นะครับ มาพร้อม Ballast Quick Start สี่สิบห้า วัตต์ วงแหวน แอล อี ดี บี เอ็ม Style นะครับ และ แอล อี ดี ตัดหมอกครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจับถนนได้จริงขนาดไหนครับ รีวิวกับถนนจริงเลยนะครับวันนี้ โอเค ไฟ on ครับ เปิดไฟ on นะครับ daylight เดิมของลูกค้าติดนะครับ ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่วงแหวนขึ้นนะครับ ชัดเจน โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงกันจริงๆดีกว่า เปิดไฟหน้าครับ Quick Start นะครับ ติดเร็วทันใจนะ สูง สุดซอยของแท้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกัน สูงครับ โอ้โห แสงคมๆชัดๆเลยนะครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับ ติดต่อหาเราได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาครับผม ขอบคุณครับ